คุณสัตคุณคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมนั่งเรืออยู่ในคลองน้ำเชี่ยวที่จังหวัดตราดครับวันนี้ครับผมกำลังไปกับพี่วิทย์ชาวบ้านน้ำเชี่ยวแกจะพาผมไป ดักปลาดุกทะเลโดยใช้ตัวนี้แหละครับกระบอกไม้ไผ่ตัวนี้นะครับคนนี้นี่เขาเรียกว่ากระบอกดักปลา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการใช้กระบอกไม้ไผ่แบบนี้แหละครับจะดักปลาดุกทะเลได้ยังไงเดี๋ยวต้องตามผมไปดูครับ
วันนี้พี่วิทย์และลุงติ๊ดชาวบ้านน้ำเชี่ยวในอำเภอแหลมงอบกำลังพาผมล่องเรือภายในคลองน้ำเชี่ยวเพื่อจะหาจุดที่เราจะวางกระบอกดักปลากันครับ อุปกรณ์และวิธีการหาปลาแบบนี้พี่วิทย์บอกว่าจะพบเห็นได้ที่จังหวัดตราดที่เดียวโดยเฉพาะคนน้ำเชี่ยวครับเขาสืบทอดวิถีถิ่นแบบนี้กันมานานกว่าร้อยปีแล้วครับ วิธีวางกระบอกดักปลาชาวบ้านจะเลือกจุดที่เป็นคุ้งน้ำหรือจุดที่น้ำไหลเชี่ยวแรงๆครับจากนั้นจะหาตัดไม้ที่ใช้เป็นหลักมัดเชือกยึดติดกับกระบอกก่อนที่ชาวบ้านจะดำน้ำลงไปกดกระบอกดักปลาให้จมโคลนลงไปสักครึ่งหนึ่งใช้มือกวาดโคลนหน้าปากกระบอกเพื่อเปิดทางให้ปลาว่ายเข้าไปครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวิธีการ วางกระบอกดักปลาดุกทะเลของคนบ้านน้ำเชี่ยว ซึ่งกระบอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นไม้ไผ่ ธรรมดาแต่ลำยาวๆเขาจะเอา คือเขาจะหาไม้ไผ่ช่วงช่วงข้อต่อของไม้ไผ่เนี่ยให้เป็นช่วงยาวๆแล้วข้อต่อเขาเนี่ยจะเหลือไว้ตรงกลางครับ เปิดรูข้างหนึ่งหรืออีกข้างหนึ่งก็ได้ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะวางไว้ในลักษณะ กดลงไปในโคลนให้จมไปสักครึ่งหนึ่งพอกดลงไปในโคลนครึ่งหนึ่งก็เอาเชือกผูก เอาไม้ปักไว้ทำเป็นหมาย แต่จุดที่ชาวบ้านเขาจะเลือกนะครับเขาจะต้องเลือกเป็นช่วงที่น้ำเดินเดินเนี่ยช่วงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่แนวเนี่ย เป็นช่วงที่เราทำอยู่ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสัก เก้าโมง ไม่เกินสิบโมงช่วงที่น้ำกำลังจะลงฉะนั้นการดักชาวบ้านเขาบอกว่าการดักจะต้องดักให้กระบอกเนี่ยเปิดปากไปถึงคุณเพราะตาม ธรรมชาติของปลาแล้วเนี่ยมันจะวิ่งสวน สวนน้ำขึ้นมาพอน้ำลงปลาจะสวนมาแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในกระบอกนี้ก็เป็นลักษณะชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนพอมันเห็นแล้วมันเป็นเหมือนที่อยู่ของมันมันก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นโดยเฉพาะปลาดุกทะเลนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าถ้ามันเข้าไปอยู่ในกระบอกแล้วเนี่ย มันจะไม่กางเงี้ยงด้วยมันเหมือนมันนอน ต้องดูครับ
เพราะว่าที่เราจะได้ตัวคือหนึ่งต้องดูน้ำถ้าน้ำเสียไม่ได้ครับน้ำเสียไม่ต้องออกครับ
น้ำ อืมอืมอืม
ถ้าน้ำหัวน้ำเนี่ยน้ำเดินเนี่ยออกได้เลยครับ
ช่วงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นช่วงไหน
ฮะ ช่วง
น้ำเดิน
น้ำเดินครับ
อ่าอ่า
น้ำเดินจะวางได้เลยครับได้แน่ๆ
อ่า อ่าแล้ววิธีการหรือไอ้ไอ้ตัวนี้มันต้องทำยังไง
ฮะ
กว่าเราจะหาจุดอะเราต้องดูยังไงสังเกตยังไงอะพี่วิทย์เล่าให้ผมฟังหน่อย
ทางไหนที่มีน้ำเดิน เราวางตรงนั้นแหละครับเพราะว่าถ้ามันยิ่งมีคลองแยกด้วย เรายิ่งเราดักได้ทั้งสองแยกอะเราจะดักปากแยกเลยทางนี้น้ำลงก็ได้ทางนี้น้ำลงมาก็ได้ปลามันจะออกออกมาออกมาจะวุบเลี้ยวเข้า
อืม อ๋อไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยไอ้การใช้กระบอกดักปลาเนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งปีเลยไหมพี่
ทั้งปีเลยครับ
ทั้งปีเลยเหรอ
ทำได้ทั้งปีครับ
ไม่ว่าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวได้หมด
ครับได้หมด
ส่วนอาหารพื้นบ้านจากปลาดุกทะเลพิวิทย์อดีตพ่อครัวเรือประมงจะผัดเผ็ดกับต้มส้มให้ผมได้ลองชิมครับ เริ่มจากทำปลาหั่นเป็นชิ้นใช้เกลือคลุกเพื่อดับคาวปลาจากนั้นตำพริกขี้หนูสวนรากผักชีหอมแดงพริกไทยเม็ดและกะปิตั้งน้ำให้เดือดใส่พริกที่ตำไว้แล้วลงไปใส่เนื้อปลาลงไปปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเกลือน้ำปลาก่อนจะใส่ต้นหอมตั้งโอปิดท้ายครับ ส่วนผัดเผ็ดให้ตั้งกระทะร้อนๆเอาเนื้อปลาที่ทำไว้แล้วลงไปรวนในกระทะจนสุกแล้วเทน้ำมันทิ้งไป วิธีแบบนี้พิวิทย์บอกว่าเป็นการดับคาวปลาที่ได้วิชามาจากเรือประมง จากนั้นให้ใส่พริกแกงลงไปผัดก่อนจะใส่ปลาที่รวนไว้แล้วจนสุกก่อนหน้านี้ใส่พริกหยวกลงไปครับปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาและน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยก่อนจะใส่ใบมะกรูดและใบโหระพาครับ
เสร็จแล้วเหมือนว่าทำปลาเสร็จเสร็จแล้วแล้วก็เคล้าเกลือนิดนึง
อ่าครับ ครับ
ครับแล้วก็ล้างล้างล้างน้ำล้างให้น้ำให้สะอาดฮะแล้วก็เอาใส่จานไว้ก็ทีนี้เราก็ตำเครื่องได้เลยครับ
อ่า อ่า
ฮะตำตำให้แหลกดีแล้วก็เราก็ตั้งน้ำตั้งน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดเราก็เอาพริก
อ่า ตั้งน้ำ เอาพริก
ใส่เข้าไปครับใส่ลงไปรอจนฝาน้ำเดือด
ใส่ลงไปอ่า อ่า
พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็เอาปลาใส่แต่เราอย่าคนนะครับถ้าคนเหม็นข้าวทันทีครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ฮะพอเดือดดีเรียบร้อยดีครับ เราก็ เอา มะขามเปียกใส่ลงไป
อืมแล้วอะไร
แล้วก็น้ำปลา
แค่นั้นเอง
เกลือนิดนึง
เกลืออีกนิดหน่อย
ครับ
อืม
ใส่ต้นหอม
ไอ้ต้นหอมกับตังโอแค่นั้น
กับตั้งโอแค่นี้ครับจบครับ
อ่ะทีนี้อีกจานหนึ่งมันมีเห็นบอกว่าเราทำผัดเผ็ด
ครับ
ผัดเผ็ดมันต้องทำไงอ่ะพี่เห็นว่ามันมีเทคนิคอะไรเหมือนกัน
ครับ ฮะ ผัดผัดเผ็ดเนี่ยพอเราเอาปลาชุดนี้ล้างเกลือเสร็จแล้วนะครับ
อ่า
แล้วทีนี้เราไปผัดเผ็ดเราจะลวนปลาก่อนครับปลาพวกนี้มันจะมีคาว
อืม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 
เอาน้ำมันใส่ลงไปก่อนครับ
อืม
พอใส่น้ำมันแล้วเอาปลาพอพอน้ำมันเดือดดีเราเอาเอาปลาเนี่ยลวนลงไปลวน
ลงไปรวน
ฮะลวนลวนให้สุก
ให้สุก
ฮะพอสุกก็เราก็ตักปลาเนี่ยออกมาใส่
เอามาพักไว้
มาพักไว้ก่อน
เพื่ออะไรพี่
ถ้าเราเอาใส่สดๆเลยปลาเนื้อปลาจะแหลก
อ๋อ จะเละด้วยเอาส่วนหนึ่งอ่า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 
เนี่ยจะเละหมดเลยฮะ แล้วทีนี้เราก็ตักออกตักออกแล้วเอาน้ำมันเนี่ยล้างทิ้งใหม่เอาเอาน้ำมันชุดใหม่ใส่ลงไป
อ่า อ่าทิ้ง อ่าครับ
ฮะแล้วก็ พริกเนี่ยพริกที่ตำไว้แล้วเนี่ย
เอา อ่า
เอาลงไปเอาลงไปให้ให้มันเดือดก่อนนะครับ
อ่าอ่า
พอเดือดดีพอพอพริกสุกดีเราก็เอาปลาใส่ลงไป
อืม เอาปลาลงไป
ฮะ
อ่า
แล้วก็
แล้วก็ปรุงรส
ปรุงรส
รอ
ผักโหระพาใส่ลงไปพริกอ่อนใส่ลงไป
อ่า
แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแค่ปิดท้ายครับแค่นี้ครับ
ปิดท้าย เสร็จแล้ว
คนน้ำเชี่ยวเล่าว่าวิธีหาปลาด้วยกระบอกดักปลาเป็นภูมิปัญญาที่คนสมัยก่อนเขาพบเห็นลำไม้ไผ่จมน้ำซึ่งมักจะพบปลาเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ ก่อนที่คนยุคนั้นจะประยุกต์ใช้กระบอกไม้ไผ่ตัดหัวตัดท้ายเหลือไว้แต่ข้อตรงกลางซึ่งวิธีแบบนี้ครับจะดักปลาได้ทั้งช่วงน้ำขึ้นและน้ำลงอีกด้วยครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ปลาดุกทะเลอาหารพื้นบ้านของผมวันนี้ พี่วิทย์ทำผัดเผ็ด ถามว่าทำไมทำผัดเผ็ดจริงๆเขาบอกว่าจริงๆถ้ามาที่นี่เนี่ยถ้ากินปลาดุกทะเลเนี่ยต้องผัดฉ่าหรือชูชีแต่วันนี้เราหากระชายไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นผัดเผ็ด กับต้มยำ ต้มยำน้ำใสนี่แหละครับซึ่ง ตัวปลาดุกเอง รสชาติหวานครับแต่คนทางนี้เนี่ยเขาทำกับข้าวรสชาติมันต้องจัดเผ็ดเค็มถึงถึง จะมีเจือหวานนิดๆนะอย่างตัวนี้ก็ใส่น้ำตาลหน่อยเจือหวานนิดๆสุดยอดครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองชิมปลาดุกทะเลสดๆต้องมาที่นี่ครับบ้านน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ